กำลังเป็นดอก สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ข่อยแม่ยายแอ๋วหัวเถิก ยายแอ๋วหัวเถิก คนล่าเห็ด UK กะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกระเทียมป่า ที่ข่อยไปก่นไปขุดเพิ่นมาปลูกไว้ข้างคลองได้เดือนกว่าๆแล้วจ้านี่ เบิ่งนะจ้าพี่น้อง งามบ่ค่ะ งามบ่ เบิ่งดูพุ่นน่ะค่ะ อย่างงามเลยค่ะ เจริญเติบโตสมบูรณ์แล้วเด้อ กระเทียมป่าแม่ใหญ่แอ๋วก็มาเป็นกระเทียมข้างคลองแล้วค่ะ นี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งดอกเพิ่นดูพุ่นน่ะ กำลังเป็นดอก เพิ่นได้น้ำฝน ฝนตกดีหลายพี่น้องเอ้ย เอามาปลูกสบยามเพิ่นฝนตกดีพอดีนะจ้ะ อันนี้ก็คลองน้ำนะจ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ มื้อนี้ยายแอ๋วกะบ่มีหยังหลาย กะบ่ได้ไปเก็บกระเทียมป่า บ่ทันได้ไปเก็บอีกดอกค่ะ บ่ค่อยสิมีคนเบิ่งคลิปยายแอ๋วปานใด <laughs> คลิปเก็บดอกกระเทียม โอ้ บ่แม่น คลิปเก็บกระเทียมป่านะจ๊ะ ยายแอ๋วก็เลยบ่ไปเก็บ <laughs> ยายแอ๋วก็เว้าตรงๆจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้ามีคนเบิ่งยายแอ๋วก็สิหมั่นไปเก็บอยู่ คนบ่ค่อยเบิ่งแหมค่ะ ข้อยก็บ่หมั่นไปเก็บแล้ว <laughs> ก็บ่แน่ดอกมื้ออื่น มื้อนี้วันเสาร์เนาะจ้ะพี่น้อง น้อยน่ะ แมวน้อยข่อยพี่น้องเอ้ย ลูกแมวข่อยนี่ค่ะ แล้วเบิ่งเห็นแม่ออกมาเป็นซี้ล่ะ มื้อนี้ก็วันเสาร์จ้ะพี่น้อง ก็บ่แน่มื้ออื่นวันอาทิตย์ข่อยอาจสิไปยามไปเยี่ยมไปเก็บก็ได้ กระเทียมก็ได้ กระเทียมป่านะจ๊ะ เบิ่งสถานการณ์ก่อน แต่ว่ามื้อนี้บ่ไป มื้อนี้ข่อยสิอยู่บ้านกับลูกแมวค่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ในสวนนำจ้ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ ยายแอ๋วสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกระเทียมป่าที่ปลูกไว้ในสวนปีกายนี้เด้อจ้ะ โอ้ย แมว พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งลูกเต้าข่อย เป็นซี้ล่ะค่ะ พุ่นน่ะ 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 โอ้ย อากาศดีไหมคะ กะหนาว หนาวอยู่ค่ะ แต่ว่าแฮ่งมีแดด ลูกเต้าก็พากันออกมาเล่นเล่นข้างนอกกับแม่ คือว่าล่ะ พี่น้อง แล้วเบิ่งอันนี้นำข่อย ต้นดอกซากุระข่อยค่ะ พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งเนี่ย เพิ่นกำลังเป็นตูม คราวเดียวก็บานเลยนะคะ แล้วเบิ่งดู อุ้ย ลูกแมวก็แล่นมาอีกแล้ว <laughs> <laughs> แล้วเบิ่งนะจ้านี่ เอ้าบานแล้วก็มีพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งนำแม่ยายแอ๋วหัวเถิกค่ะ โอ้ยตาย เสียงลมพัดอย่างตกลม ลมแฮงจ้ะพี่น้องนี่จ้าแล้วเบิ่งบานแล้วก็มีพี่น้อง เดี๋ยวอันข่อยสิพามาเบิ่งตอนเพิ่นพักอันบานเต็มต้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นดอกอีหยังบุเพิ่นเอิ้นสีเหลืองๆนะคะ อยู่ในอันบ้านหมู่อยู่ในสวนหมู่ค่ะ ของข่อยก็มีอยู่พู้นไกลๆพุ่นนะคะพุ่นน่ะต้นหนึ่ง เบิ่งลูกแมวมินิมีข่อยยืนเบิ่งอัน พี่น้องพี่น้องแล้วเบิ่งเบิ่งนำข่อยค่ะข่อยอึดแนวสิเฮ็ดหลายพาเบิ่งลูกแมวค่ะแล้วเบิ่งเพิ่นยืนสองขาเด้อนะพี่น้อง ยืนคืออันนั่นแหมเมียแคทนะแม่พี่น้อง แต่หัวแต่หัวเด้อ น้อยนาเข้ามาลูกแม่ เอานั่งแล้ว ข่อยเอิ้นอันน้อยนาอยู่ อันนี้ก็คือสวนดอกกุหลาบข่อยเด้อจ้าพี่น้อง ข่อยเอากระเทียมป่ามาแซมปลูกเพิ่นไว้ปีกายนี่จ้าแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะ ต้นทิวลิปก็มีแล้วก็ต้นกระเทียมป่าค่ะพากันขึ้น โทษเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมันก็เห็นเงาข่อย ในวิดีโอจะว่ากันเด้อค่ะ นะคะต้นกระเทียมเด้อนะ อันนี้ทิวลิปค่ะเนี่ย อันกระเทียมนั่นอันต้นน้อยๆเป็นจุ่มเป็นจุ่มน้อยๆนะคะบ่ทันได้แพร่บ่ทันได้หลายเขาก็ปลูกปีกายนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งอีกในสวนครัว ไปเบิ่งนำกันค่ะเบิ่งมื้อนี้ก่อนพี่น้องนี่ อยู่ในสวนกุหลาบนี่แหละค่ะแล้วเบิ่ง ข่อยเสียหญ้าเพิ่นบางอันใดๆนั่นบาง2 อาทิตย์ที่แล้วนะ นั่นก็ลูกแมวสองตัวสองคนกำลังสิย่างนำก้นแม่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในสวนครัวน้อย แต่ก่อนข่อยเคยปลูกผักบัดนี้ข่อยเซาปลูกแล้ว ข่อยปลูกตั้งแต่ต้นอันนี้ ราสเบอร์รี่เนี่ยจ้ะปีนี้สิได้กินหลายอยู่ดอกเนี่ย แล้วเบิ่งดูพุ่นนะค่ะกำลังงาม นี่จ้ะพี่น้องกระเทียมป่า ยายแอ๋วเอามาแซมปลูกไว้ปีกายนี่เด้นี่จ้ะแล้วเบิ่งอันซุ้มอันนี้พี่น้องเอ้ยข่อยตื่นเต้นข่อยดีใจหลายเนี่ยเบิ่งอันนี้นำข่อยพี่น้องเห็นบ่ค่ะเดียนน้อยๆเนี่ย เบิ่งเนี่ย หลายหลายเต็มอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ข่อยมาเบิ่งมื้อวานมื้อก่อนนี่ข่อยตกใจข่อยว่าป๊าดซั่นพุ่นน่ะย่างหลายเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบี้ยน้อย เพิ่นนั่นซุ้มเบี้ยน้อยๆนี่ในเด้อพี่น้องในเพิ่นล้นแล้วเพิ่นเกิดจากในแม่จ้ะ ข่อยออกมาบ้านก็มีในนะ เบิ่งดูพุ่นน่ะค่ะเบี้ยน้อยๆหลายอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องแล้วเบิ่งแลนำก้นแม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะลูกน้อยนาข่อย ตัวหนึงนั่นไปลี้อยู่ในอันพุ่มไม้หม้องใดบ่พี่น้องเอ้ยอยู่ในพุ่มไม้จังซั่นล่ะ อันสองตัวนั้นบ่ยอมออกมา <laughs> อยู่ในเฮียนพุ่นน่ะ โอ้ยเว้ากันแฮงเถอะเนาะคุณสามีข่อยกับหมู่ นี่แหละจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายแอ๋วก็บ่มีหยังหลายก็พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างเลาะสวนเบิ่งกระเทียมป่าเด้อค่ะกับลูกแมวน้อย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่พากันมาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยายแอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆตลอดมา ยังพ้อกันกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ ฟังฝรั่งเว้ากันซะค่ะ เบิ่งลูกแมวน้อยข้อย ไปๆๆๆ แล่นไปแล้ว